YouTube เทคนิคช่าง Channel สวัสดีครับ คลิปก่อนหน้านี้เพื่อนๆก็ได้รับชมวิธีการติดตั้งระบบป้องกันไฟดูดของเครื่องทำน้ำอุ่นตรงนี้กันไปแล้วนะครับ อีกหนึ่งจุดสำคัญเช่นกันนะครับ ก็คือระบบน้ำ ระบบน้ำในที่นี้มีอะไรสำคัญเพื่อนๆรอติดตามชมในคลิปตรงนี้ได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
สำหรับพื้นที่ต่างจังหวัดนะครับที่เราจะทำการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่น ที่สำคัญเลยนะครับเพื่อนๆอย่าลืมติดตั้งสิ่งนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้คืออะไรนะครับ ตัวนี้ก็คือกรองน้ำเกษตรของเรานั่นเองนะครับจำเป็นอย่างมากนะครับในพื้นที่ต่างจังหวัดนะครับ ที่เราจำเป็นจะต้องติดตั้งเจ้าตัวกรองน้ำตรงนี้เข้าไปนะครับ เนื่องจาก ระบบ น้ำนะครับของตามบ้านนอกของเรานะครับ มันไม่ดีจะมีเศษสิ่งแปลกปลอมนะครับ ไหลเข้าไปในระบบ ถ้าเราไม่ติดตั้งจะเกิดอะไรขึ้น จะทำให้เครื่องทำน้ำอุ่นของเรานะครับ มีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปอุดตันในระบบทางเดินน้ำหรือว่าหม้อต้มนะครับ จะทำให้เครื่องกรองน้ำของเราพังได้นะครับ
กรองน้ำตัวนี้ติดตั้งก่อนที่จะทำการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ
ประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองแกะดูไส้กรองของเจ้าตัวกรองน้ำตรงนี้นะครับ ว่ามันจะมีลักษณะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็ทำการปิด วาล์วน้ำนะครับ แล้วก็ หมุน ถอดไส้กรองออกมาดูนะครับ อ่าเพื่อนๆก็จะเห็นว่าไส้กรองของเราตรงนี้นะครับ มี เศษสิ่งแปลกปลอมนะครับ มาติดที่ไส้กรองเยอะเลย อันนี้ขนาดแค่เราเปิดใช้นะครับ ประมาณ สามถึงสี่ วันเท่านั้นนะครับ ยังเละขนาดนี้เลย ถ้าเราไม่ติดตั้ง เจ้าตัวกรองน้ำตรงนี้เข้าไปนะครับ รับรองว่าเครื่องทำน้ำอุ่นของเราตรงนี้เจ๊งพังแน่นอนนะครับ ตัวไส้กรองนะครับ ถ้าในพื้นที่ของเรามีความสกปรกนะครับของน้ำมาก เราจำเป็นจะต้องถอด ล้างนะครับ อย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อให้ระบบน้ำของเรานะครับ มีอัตราการไหลของน้ำที่ดีนะครับ ทีนี้ก็จะทำการล้างทำความสะอาดนะครับ ก็เตรียมน้ำมาไว้ในครุนะครับ จากนั้นก็ ล้างเลยนะครับ ถ้ามีแปรงมาถูข้างนอกก็จะดีมากนะครับ นี้เราล้างเสร็จออกมานะครับ ก็ จะได้ ประมาณนี้นะครับ ดูดีกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราล้างทำความสะอาดเสร็จก็ทำการประกอบนะครับ เข้าที่ตัวกรองคืนนะครับ ครับสำหรับต่อไปก็จะเป็น วิธีการใส่ไส้กรองเข้าไปในตัวกรองน้ำของเรานะครับ ในตัวของไส้กรอง ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ มันจะมีฝั่งที่มีโอลิงกับไม่มีโอลิง ในส่วนฝั่งที่มีโอลิงนะครับ ก็จะใส่เข้าไปนะครับ ข้างในนี้ ลักษณะประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ สวมฝาครอบตรงนี้เข้าไปในตัวกรองของเรานะครับ จากนั้นก็หมุน ตามเข็มนาฬิกานะครับ ให้แน่นพอตึงมือนะครับ จากนั้น ให้ทำการเปิด ก๊อกน้ำนะครับ ระบบก็จะสามารถ ใช้งานได้ปกตินะครับ